เก,งก,งก่งสบายดีลูกเก่งสบายดีนาเก่งสั่มเก่งสบายดีเขาสิไปไซนี่ไปตลาดไปอย่างไปตลาดไปซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนไปซื้อเครื่องนักเรียนไปซื้อเสื้อผ้าซื้อปึิม่มซื้อปากกาลกูกเก่งอยู่อันสั้นใด้ละม .3 ม .3 บัดมาจาังตัดผมเนาะ นไอ้สิตัดผมให้ในเก่งเดีอยู่ห้องไหนในเก่งห้องปลอสองโอ้เขียวเขียวปักข้างๆโอ้ผู้สาวงาละคนอยู่ห้องปลอดสองเดเมื่อวานที่เจาไปใส่เมื่อวานนี่มาไปให้บอเมื่อวานนี่มาตะเวนใหญ่หรือเ่าตะเวนต้นตะเวนต้นดอกตะเวนอยู่ให้เจ้าฮะน่ะ ออกดอกหรือยังยังออเนาะแสดงว่ามันงามแนะ่น่ะเขียงอึกละ่ะของง่ายเลยซับมันหน้าแข้งนี่ออกดอกล่ะของง่ายขี่ไล่ของวังนตัคือกัน <c oughs> เป็ดในเก่งเจ้าสบายดีปะ <c oughs> สบายดีสบายดีเนาะโบได้เป็นไข้เป็นยังปะโ <c oughs> บได้เป็นเนาะเออซานเก่งได้อยู่ห้องปลอดได้ซานเก่งปลอดซี่เขียนซื้อเพลงเป็ดแล้วปะเป็ดแล้วเนาะ เปลี่ยนแล้วสานกิ่งเอาปังใหญ่ล้วจักปีแล้วสานกิ่งบุ้งหูเลยโอ้โหนไนกิ่งเลยจักปีแล้วนายกิ่งอายุโอ้วงคนยิ้มเชี่ยวบักข้างห้างโอ้เกษสรเปลี่ยนเล่มใหม่อยู่บ่แถวเนาะเขาเปลี่ยนเล่มใหม่นี่ขี้ร้ายที่นี่เชี่ยวนี่เคยเปลี่ยนเทอานึงหรือเปลี่ยนยกสุดสมัยก่อนหรือเป็นเขี่ยวเล่มน้อย ออกมาไหมเราเป็นเขียวเล็ใหง่หรอเล็ใหญ่พัาเล่มห้างเล่มห้างแล้วก็บอกว่าสิเปียนี่หรือบบว่าเขาบอกเปียนแล้วมันจบเลยแหละในกิ้งนี่เขียวขี่ไล่เลยแหละเขี่ยวห้างมีอยู่สอกสามเล่มอยู่ในทางหน้าเอาเยิบมึงด้วย <c oughs> ไปไอ้เพื่อนผ้าไปไป,ไปเวพื่อนสิผ้าอันน้องๆไปซื้อสุดเครื่องของเข้าหงเงเยนก่อนน้องตะละพวกหละ ไปย่างไปเลยพาเด็กดอยมาซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนพี่น้องห้องเยนไกลสิเปิดเทอมแล้วบอพา,ามาก็อีตนุนเนาะบอได้ก็เลยพามาคนเคยอยู่เคยกินน้ำกันเนาะลอกิ่งลองมองดูะ พอดีบอซันกิงโอเคพอดีก็เอาเลยพอดีเน่เอาเลยพอดีขากับพอดีแอวกับพอดีขนั้นเด็ดพอดีบ่ะเด็ด่ดีเนาะเด็บป่พอดีเอาเลยเสื้อป่ิเนี่สั้นแค่เหีายว เอาแขกสัตวเอาเนาะมันใส่สบายดิแั่นอาเนาะโดยแขกยาวมันหด <ś led> เดี๋ยวของผ้น้อยนี่เอาน้ำหลังมาซื้อปีกายนี่แหละปีนี้นุ่มบ่ได้ละคนนี่ใ <ś led> <ś led> หญ่ไว อีกงก่ายนี่ก็มาซื้อหันเจ้านี่แหละบพูดดีแล้วฮะเ,เอาเอาตอนนั้นแหละเอาเลยพูดดีแล้วโบน้อยแล้วกับโบนใหญ่เกินไปส่วนลายมีแต่สเสื้ออันกา่าอันมอสเนาะส몰โบอมี้เราบอเดียวนี่มีแต่แพงมันแพงเนาะมนสมอนี่ส่วนลายค่อยมักนุ่งม,มันหนาดีนะตะกี้สมัยเฮียนกต่ลงแต่อตสอแม่เละ มอดนี่บันโบค่อยนุ่งเป็นได้ะไละถึกดิมส,สมัยค่อยกับไสแต่สมอเดี๋ยวนี้แถวเบอร์ใสเหลือเพ่งใด่หน่อยเขาก็บอกวาสมอมันหนาเดี๋ยวนี้เขามีแต่ว่าพอนุ่งได้ละพออายวันน่าจะน้อยไปโลกิ๊กอืมเอาเบอร์ใหญ่ขึ้นนิกน้อยนึงเพื่อเจ้าอันเพื่อเฮียนจบปอมอดสามเบอร์ยังแม่ ส่วนนี้ก็สิขายเครื่องดังเฮียนเนาะไก่เข้าเปิดเทอมละไอยนี่เป็นใดเนาะกินนกหดอกนาะเอาคนละจักรสุดเอาคนละสุดโดยตัวนี้นี่พอดีตัวนี้นี่เพื่อเอากางเกงเขาในส้วงพอดีเลยนี่เนาะพอดีตัวนี้น ที่แรกว่าสิมาซื้อให้แล้วยันมันโบอกวดีแล้วสินคาาอ,ออกมาเปลี่ยนเลยพามาเลือกเอาเลย เอาตับนกอีกแม่อยู่สูงพุดเออให้ไห้สอยรองสอยนุ่มผู้ดีเนาะบัวขับแม่นปะมึงดูบัวขับเนาะบัวขับบอด้ริงเออบัวขับก็เอาเลยเอา นละตับแม่นละปฐมบอ่อซีโลกิงมาเลือกปุ๊บพี่หนาโลกิงนารุตโตเอาตัวนี้สายจริงด,ดีเอาตัวไดเอาสปไปเดอร์แมน เอากระตูนโลเก่งเอาตัวไหนมากระสิเตกต่างแนเนอะเด็กน้อยน้อยกับผู้ใหญ่หมออสามเอาตัวนั้นป่ะพ่อป่ะเอาอีกป่ะเอาอีกตับหนึ่งก็ได้สอนี่บอเอาแต่เปกเ่็นปากกาไปเลย ตัวอดไเขียนดีลูกเองตัวนี้บ่<ม>เขียนดีอยู่ปะเออเนี๊ยแหละเอาสองกลับพอเนาะพอแล้วพอแล้วชอ,อบ่อที่บ่อฝ่อแล้วสมุดบรรทัดยังบอดี่เป็นบรรยากาศ ปกครองพาลูกพาหลานมาซื้อเครื่องซื้อของแล้วพีวนะ่เนาะซื้อซื้อพาเข้าโรงเยนมีเนเลือกมุลโตตัวไหนมักตัวไหนตามงบ ถ้าซื้อตัวแพงกันเงินน่าจะพอพอบอกน้องดูโลกิกงเอาตัวไหหมักแบบไหน,นมักพายหรือมักเป๊ะ มักมักตัวอะไมักตัวนี้แต่อันนุ่ยเท่าไหรเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แสนสาวเอาตัวนี้ป่ะโอเคอย่าเสียอย่าให้ได้มืออเงินเืจนะอันอเนกลือบนอื่นนะอันนี้เไร้มักอะไรบอูงท้ผมขยิอยู่ทางพี่ผ้ใหญ่หดว นายกินเอตัวไหนขับไปใกล้ใเลยเดี๋ยวเอาเลยไม่ต้องอายเขาเขาซื้อเขาบไปมาขอเอาตัวนี้ตัวนี้อยฮะน่ะตัวเอาตัวนี้ตัวนี้น้อยเท่าไหร่ตัวนี้สองสิบเมตรได้ให้สอสิบโอเค เลือแดบอะไรบอาหรบอแล้วทารือบอใส่ทรกอย่างทุกอย่างเหรอเนี่เออเอาใส่ทุกอย่างก็ได้นี่ซื้อไหมล้ะบอเกิบนี่มันขาดอะไรในเก็งเกิรยบซื้อไหมบอเกิบอันนี้จะมี่ชิบาผ่นใส่ใส่ไปมักคู่ใด เหลือมือทตเวนี่จะราคาเท่านี้นึงยเก็บสุด้รุ่นเก้าฮันนีี่สุายร้านเหลือมือน้ามากสไหนเอาเวนี้บอเอาเจวงงงานเลยบอเขาเฮียหน่อยดีนุใจ่อันงมงงามโอเคเฮียน่อยเอางามบอมักไหมอนีบอเหลือเมืองมากสุดไหนเลือกใอ้เถใจเ้อะบแมนกดตัดแล้วเ้าเอาฟฝ้าไปได้เลือกเอาที่มันอันที่มันเถอกใจอันเอาอะไรซันกิ่งเสียวบ่ เอา,าเมเหลือมึงเหลือมึงอันนี้เหลือมึงจะเสียบยบวกเกือบอันกกนี้ใส่เหลือมึงชนะชนะใส่เหลือมึงไหเดิอ่างเหืองน้อยจีเท่านี้นะน้อยนะบวกเพิ่มกับการนกการใจน้องพี่น้องเนาะยันเงินบพุพเพอเหลืออยู่เหลือสามแสนกับห้าพันกิได้ครบเสื้อผ้าสุดหลังเงี้ยกระเป๋า รองเท้าเกือบได้ครบมาแล้วกันใจกันเงินบ่พอกันเงินบ่พอขึ้นมากับมีคนใดคนหนึ่งที่จับบ่วได้ได้ได้ครบเนาะได้ครบ ทุกอยาก่างระวังรถด,ด้อยเดี๋ยวจะฟาถ่าอายก่อนขับมาเลยเร็ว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 ไปแล้วรถโ,โลกิง่งได้คัดใหม่แล้วโลกิง่งถือใจบมอโลกิง่งดีใจอยู่วะฮักซากุฮักซา,กกากดีๆได้ป่ะนี่นัะอีรรถอ่ะเด้อ บบแม่มาเสิร็ไปขี้โยนลงกองลงห้วยลงห้องบบแม่ได้คันนี้นี่ล้านปลายคันนี้ประมาณสองพันส่วนคันนี้ประมาณสองล้านหนึ่งเศษ มาเอาลงมาโล่งกินลุงได้ปะ ใส่ได mm ้เครื่องของครบเดียวค่อยกั้นจ่ายเงินบบพอพอดีเลยเงินกี่ไรเงินพอดีเนี่ยเหลือยืมโลกริ่งเหลือจังม่นเท่าไหร่เหลือสองแสนปลายโอยดบ่มาว่าค่อยว่าสิตัดให้อะไรพอดีมาพี่พามาเงินก่อนค่อยตัดให้ก็ได้ไต่หาขี้ดูให้แต่หาค่อยให้ค่อยตัตอันนี้เป็นของโลกริ่งสองทัตนี่นี่เล็กเน้อยอันซานกิ้งกำไรกิ้งละคนละตัตนี้ เขียนบ่อบมุดดอกเขียนมาปีไก่เนี่ซื้อได้ตับหนึ่งานจงคนเขียนจนยังปรุงหนึ่งอยือผู้นี้ได้โปรไปองเงี้ยป่ะนาะตีนะกันยังโปรไปเนาะเมื่อกี้อาลูบดซีเนี่ยอายลเป็นไรเมื่อนี้คือเหยืออาเมื่อวานนี้ส่งคลิปมาให้อายเบิ้งส่งคลิปเแ้าเป็นภาษาไทยว่าโลกิงเโาเก่งเลยเนี่เแ้าภาษาไทย แสดงว่าโลก่งคุยกับคนไทยบะโลก่งมีคนแซ่บมาหา,าอยูอาา่ปะมีเนะาะเป็นอะไราาได้ได้รถคันใหม่แล้วดีใจบะโลกิงดีใจดีใจเนาะไนก่งเดย์ยังก,กินอยู่ไนก่ง <laughs> ดีประจักษ์เขี่ยวคมบห้างซานกิงก็ได้ละเครื่องของได้ครบมาเนาะเข้าขง่ามหงเหียนตั้งใจเฮียนหักษาเด้อโลกิงเด้อเครื่องของอ่ะที่อันซื้อให้บบแม่นว่าซื้อให้แล้ว บวกษาที่ทิพย์พิพเดนเฮ็ดมาเฮ็ดเพมาเลยเด้อนักสายดีๆโอเคอันนี้เป็นของผู้ใดซื้อให้โลเก็งเออเ่ยยังครอบใจบุญด้วยบวเจ้าด้วยพี่แบงค์ซื้อให้แต่อันนี้เป็นเงินของพี่แบงค์ยวนฝั่งไทยเราเพิ่นซื้อให้ฝากเงินมาให้เ่เพื่อนให้พาน้องไปซื้อ พาโลแกงไปซื้อราคาก็ัอยู่ประมาณล้านเอ้ยสองล้านสองล้านหนึ่งแสนซื้อรถคันนี้มันมีราคาล้านไายแล้วก็สองล้านเ,าเพิ่นเลือกเอาสองล้านให้เนาะมันจังแน่นกว่าหนากว่าดีกว่าเอาขอบใจงามๆดู้ขอบใจงามๆพร้อมกันนำหัวสามเดี๋ยวนับไม่ก่อนมายืนเฮียงกันก่อนมายืนเฮียงกันไอซีหนับไอซีหนับเด้อเอาไนกี้นะี่กก้องเอาเรื่องสองซ้ำโอเค บาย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 รถคันสีฟ้าคันขายหรือ,อยังรถ <_ illo> <_ illo> ที่ซื้ออันนั้นมาใส่แปรงใส่แล้วก็ให้สาร์ทขี้ขก็ได้คันนะั้นน่ะ